บรรดาผู้ฝึกสอนฟุตบอลรากหญ้าสกลนครรวมตัว ก่อตั้งชมรมฟุตบอล สกลนคร academy จัดการแข่งขันฟุตบอลลีก รุ่นผสม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ปี ปีนี้เป็นปีที่สาม เป็นเวทีเพื่อให้ลูกหลานสกลนครได้มีพื้นที่ ที่จะแสดงออกหลังจากการฝึกซ้อม เป็นหนึ่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจของชาวสกลนคร เมื่อเราซ้อม เราไม่จำเป็นต้องพาเด็ก ออกตระเวนแข่งไกลๆ เสี่ยงต่ออันตรายในการเดินทาง จัดแข่งใกล้บ้านท่านผู้ปกครองสามารถมาชมการแข่งขันของลูกหลาน ต่างมีความสุข เป็นกิจกรรมของครอบครัว ชาวสกลนครอย่างแท้จริง พบกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีครับ